อ้าวเฮ้ยพี่ดำเฮ้ยหันกลับมาก่อน เดี๋ยวเมื่อกี้หันหน้ามาคุยกันอยู่เลยโอ้ยโอ้โหนี่คือซีนเปิดตัวใช่ไหมเออซีนเปิดตัวอ่ะให้เขาหน่อยให้เขาหน่อย โอ้ยสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์ของบาคุริน VTuber หงดำกายพันธุ์เราที่จะมาสร้างความสวยกันแล้วค่ะ เย้ และแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะก็คือบุคคลที่หน้าตาดีที่สุดในสามโลก บุคคลที่แบบว่าไม่มีใครหล่อเกินต้านชายคนนี้อีกแล้วนะคะ ยินดีต้อนรับพี่ดำ
ผมชื่อขาว
พี่ขาว <laughs> พี่เอาแบบเอาอย่างนี้เลยเหรอพี่เอาอย่างนี้เลยเหรอ
โอ้เย็นไอ้สัตว์ เอาไอ้เหี้ยแป้งเย็นไอ้เหี้ยเฮ้ย
เดี๋ยวเอาแป้งเย็นมาทาหน้าใครเขาเอาแป้งเย็นทาหน้าโอ้ย นี่ไงก็ พี่ดำบอกว่าไม่ค่อยได้สระผมเนี่ยก็วิธีแก้ผมมันก็เอาแป้งโรยผมเนี่ยก็
ผมไม่ได้มันเว้ยเห็นดูมันยังไงก่อน เบาบางจะตายห่าเห็นไหมแชทกรี๊ดกันหมดแล้วพอแล้วเดี๋ยวพูดอย่างนี้แชทกรี๊ดกันหมดแล้วกูสวยกว่ามึงอีก
เยี่ยมไปเลย เยี่ยมไปเลย โอ้ย ยินดีต้อนรับทุกคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะคะก็ วันนี้นะคะก็อาจจะแบบว่า ไลฟ์ไม่นานมากหรอกเราลักพาตัวพี่ดำมาไลฟ์กับเรา
อ๋อไม่เป็นไร ปล้น
เดี๋ยว
เลยเอาผมยึดช่องแล้ว
อันนี้คือยึดช่องแล้ว
ยึดแล้วยึด
อันนี้คือยึดช่องแล้วเหรอ
แล้วยึด หมอบ
ได้แล้ว
ลงไปหมอบกูบอกให้มึงหมอบกูบอกให้มึงหมอบ
หมอบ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 ก็ได้หมอบหมอบหมอบ
หมอบ มึงอย่าไม่ใช่อันนั้นลุกมึงลุกเหรอมึงหมอบ
หมอบ หมอบ
หมอบ
หมอบ
กูบอกให้มึงหมอบ
หมอบแล้ว
กูถ้ามึงไม่ลงนะอยู่ผู้บินนะบินนะบินนะหมอบลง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 
หมอบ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 
หมอบลง
หมอบหมอบเลยค่ะหมอบ
หมอบลง หมอบ
เหลือแต่หัวเลย
ปล้นละวันนี้ กูมายึดช่องบาคูลินวันนี้นะฮะเนื่องจากว่า กูเห็นมันชวนนานละนี่คือแผนของผมอะ
ที่เราคุยกัน
มันมาชวนผมมาคุยเรื่องไม่คุยครับใครบอกให้คุย
มันไม่ใช่ แบบนี้ไม่ใช่เหรอพี่
เงียบเงียบ ไม่ต้องพูด
ที่เรา
เอาละแชท บาคูลินอยู่ในตัวประกันผมอยู่ใน ไม่มึงลงไปกูบอกให้มึงลงไปเอ้ย มึงเอาแตงโมหน้ามึงออกไปดิ ไว้วันนี้กูปล้นช่องมึงแล้ววันนี้ช่องกูแล้วหลังจากนี้นี่คือช่องของกูกูคือดำเดอะสวอน
แล้วแม่ง นามสกุลแม่งเข้าปากด้วยนะดำเสือสวอนแม่งอย่างได้อ่ะเนี่ย VTuber หงดำกลายพันธุ์ไอ้เหี้ยแม่งดำจริงๆว่ะ
เอาล่ะแชทวันนี้ผมจะมาสัมภาษณ์คุณนะครับคุณบาคุรินผมจะคุยเรื่องขนในตัวคุณกันเพราะว่า
ได้ได้ได้
วันตอนนี้ช่องบนช่องผมแล้วนะฮะ
อ่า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 ได้ได้อ่าอ่า เฮ้ยแต่ว่าลินไม่มีขนนะพี่แบบลินเนียนกริบเลย
หรือบนหัวมึงคืออะไรอ่ะ
ไม่แบบอันเนี้ยวิก
มึงเป็นแม่ชีเหรอ
อันนี้วิกเนี่ยวิกวิก
ไอ้สัส สมณเณร อ่ะ โอ้ขออนุโมทนาครับ ขอถวายปัจจัยเป็น
ก็บอกแล้วว่าเนียนกริบ
ปืนกระบอกนี้นะครับ ขอถวายปัจจัยปืนกระบอกนี้นะครับผมนะฮะ
<laughs> อย่าอย่าไม่ทำไม่ทำแล้วไม่ทำแล้ว
เอ้ยไอ้เฮียแตงโมหนอนเจาะออกไปดิ
ออกจะสวยงาม physical เด้งดึงดังเอามาคุยเรื่องหนวด
สรุปเอากูมาทำไมเนี่ย
<laughs> คุยเรื่องหนวด
อาจจะคุยอะไรแบบไหนยังไง
นี่ไงเรามาดูแบบว่าวิวัฒนาการเนี่ยการศึกษาหนวดนะคะวันนี้เราเตรียมสไลด์มาเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะพี่เออ เราเตรียมมาเป็นเรื่องเป็นราวเลย เดี๋ยวนะไป นี่ มาพูดคุยเรื่องหนวดกัน เนี่ยเราก็เห็นเนี่ยพี่ดำไว้หนวดอะ ทำไมอะทำไมถึงไว้หนวดลินอยาก
คือเหตุผลที่กูไว้มันไม่มีอะไรหรอกก็กูติดหีกูชอบกูมันมีผู้หญิงคนหนึ่งกูชอบเฉยไม่มีอะไร
<laughs> อ่ะเขาพี่ดำเขาไว้หนวดเพราะว่าเขาอยากให้แบบอยากให้สาวชอบนะคะเขาก็เลยไว้หนวด
แต่เหมือนว่าผู้หญิงยังไม่ค่อยชอบนะเหมือนหนุ่มๆจะชอบมากกว่า
<laughs> เราชายฉกรรจ์เขาชอบแนวนี้กันสินะ
ก็ <clears throat> ทำไปเล่นนะตอนไปเยี่ยมโรงเรียนเก่ากูอะตอนไปเยี่ยมโรงเรียนเก่าเอาตรงๆนะน้องๆอ่ะผู้ชายอ่ะไม่ได้ขอจับมือนะแม่งขอหอมแก้มกู
เออ อ่ะ อ่ะฮะ <laughs>
ขอหอมแก้มกูพี่ผมขอหอมแก้มพี่หน่อยโหแก้มกูอ้วนน่ารักอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกอยากจับแก้มพี่อย่างเงี้ยอยากหอมแก้มเขาก็หอมเรียบร้อยรุมหอมเลยโหรุมหอมเป็นแถวต่อแถวกันไหนเฮีย
เออ อืม อุ้ย ขอลินหอมด้วยคนได้ปะ ทำไมอ่ะทำไมทำไมทำไมผู้ชายให้หอมได้ทำไมที่บางคุรินให้หอมไม่ได้อ่ะ
เอาให้ไป โอ้ไม่เอา
ทำไมอ่ะ
ไม่เอา ไม่อยากได้กินจูผู้ชายติดแก้มกู ถ้ามันติดแก้มกูทำยังไงอ่ะ ถ้ามีคนบอกว่าพี่แก้มพี่กิ่งเหมือนจูเพื่อนผมเลยทำยังไงอ่ะ
ไม่เวลาลินทำเสร็จลินก็แปรงฟัน ทันทีนะไม่ได้กินหรอกลินอาบน้ำแปรงฟันทันทีแต่ว่าหรอ
ไม่ พี่ทำไมกลิ่นแก้มพี่มันกลิ่นจูเพื่อนเลยแล้วทำไมรู้ได้ไงว่ากลิ่นจูเพื่อนเป็นอย่างนั้น ไอ้เหี้ย ยังไง How the fuck bro
เหยาพี่ดำตกลงแล้วว่าพี่ดำจะเป็นแฟนลินไลฟ์หนึ่ง ใช่ไหมคะที่รัก
กูไม่เคยพูดเลยกู ไม่เคยพูดแม้แต่
ก็ไม่ปฏิเสธอ่ะก็ไม่ปฏิเสธก็แปลว่าใช่อ่ะ
เสี้ยว ก็กูตอบว่าไม่
ไม่เมื่อกี้ไม่ได้พูดแบบนั้นไงเมื่อกี้ไม่ได้มีการปฏิเสธอะไรเลย
และกูตอบว่าไม่แล้วจบไหมจบยังจบแล้วใช่ไหม
จริงจริงเหยาจริงพี่ดำบอกว่าจะเป็นแฟนลิน อุ๊ย จริง ปามาอีกได้ไหมคะ เอาอีก
ขี้โม้
เยอะเยอะ ขอบคุณคุณฮาเลลูยาสำหรับ10 บาทค่ะ เนี่ยเขาบอกว่าพูดแบบนี้ผมเปิดเพลงเลซันของเหมาเจ๋อตุงเลยเห็นไหมเขากำลังจะบอกว่าหนวดพี่มันคือหนวดเจ๊ก
มันจะไม่จบเรื่องนี้ใช่ไหมคือสไลด์มึงทำมาหมดแค่นี้ใช่ไหมมึงก็เลยพยายามดึงเวลา
มีแค่นี้แหละใช่
เออใช่ไหม สามคำทำเพื่อคือแบบมึงทำสไลด์มาแค่นี้แล้วมึงก็จะคุยกับกูว่ากูเป็นหนวดเจ๊กแต่ถ้ากูคุย
น่า no content ไง no content
แล้วมึงตั้งชื่อ
นี่
ไลฟ์นี้หายเหี้ยอะไรอ่ะ
ชวน ก็ชวนพี่มา no content นอกช่องไงนอก channel อ่ะ
กูรับไม่ได้ นอนแม่งเลยฝันดี
และนั่นแหละนะคะทุกคนเราก็ได้เรียนรู้เรื่องหนวดที่น่าสนใจนะคะก็อยากให้ทุกคนรู้ไว้นะคะว่าหนวดพี่ดำมันคือหนวดเจ๊กนะคะไม่ใช่หนวดเม็กซิกันนะคะก็รบกวนทุกคนช่วยแบบว่า
เจ๊พ่อมึงเหี้ย